สวัสดีค่ะ วันนี้จะมามาชมจุดเช็คอินในงานปัจฉิมนิเทศนักเรียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้จุดแรกค่ะ จบ สองห้าหกเจ็ด นะคะ อ่าเด็กๆก็ถ่ายรูปได้เลยค่ะ จุดต่อไป Congratulation ค่ะ ด้วยฉากขาว ถ่ายรูปได้เลยนะคะ แชะ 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 ได้ทั้งภาพหมู่ภาพเดียวค่ะ จุดต่อไป เห็นป้ายไหมคะ นี่ จบเพื่อลามาเพื่อจาก หากต้องพรากก็ขอให้โชคดี นี่เป็นผลงานของลูกๆ มัธยมมสามใช่ไหมคะพี่ป้าย และจุดไฮไลท์สำคัญค่ะ คลาสสิกมาก วินเทจใช่ไหม เขาเรียกวินเทจไหม Congratulation ค่ะ นี่ มีกองฟาง มีภาพด้วยนะคะ จะถ่ายภาพนั่งภาพยืนได้หมดเลยค่ะ นี่แอบไปดูจุดต่อไปกันเลยค่ะ ถ่ายเลยนะคะ สวยงามมากเลย ดอกหญ้าป่าปูน กองเฟืองกองฟาง และประตูซุ้มสำคัญค่ะ ทางเข้าเกียรติยศ สวยงามมากเลย เหมือนรักกระบี่เลย สีขาวค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาดูข้างในบรรยากาศเลยนะคะ นี่สวยงามมาก รูพรมแดงเหมือนงานเมืองคานเลยนะคะ <laughs> และบริเวณข้างในงานค่ะ ตอนนี้ไฟดับค่ะ ตอนนี้ไฟดับนะคะ อ่า นอกจากนั้นยังมีไปเลยค่ะ ไฮไลท์ค่ะ ผ่านบายสีถ่ายไปเลยค่ะ ยิ่งเสร็จแล้วเรามาถ่ายรูปกัน โอเค มาคนเลยค่ะ มันคงไม่เกินยี่สิบนาทีหรอกเนาะ มาสวัสดีค่ะ ไฟดับ มาถ่ายรูปกันต่อ
อากาสาเทวดาก็ดี ที่สิงสถิตอยู่ในโรงเรียนอ่างทองวิทยาคมมือนี้เป็นการบายสีสู่ขวัญระวัง เด็ก หญิงหรือนักเรียนมสามตลอดถึงนักเรียนปหกที่จบไปนี้ตลอดถึงคณะครูขอเทพเจ้าเราเทวดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่โรงเรียนอ่างทองวิทยาคมนี้จงมาปกปักรักษาคณะครูตลอดถึงเด็กนักเรียนทั้งหลายตลอดถึงผู้ปกครองทั้งหลายอยู่สถานที่นี้จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
พลัง อ๋อ มันอยู่ที่ตั้งค่า
สำคัญคือสติปัญญา นั้นอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราครบทั้งทั้งสี่กระบวนการแล้ว ร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา สติปัญญาคือความรอบรู้ต่างๆนะครับ รู้ให้มาก คือถ้ารู้มากแล้วเราจะมีข้อมูลในการบริหารชีวิต
ครูไก่ติดต่อได้ไหม
ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราก็ เหมือนคนตาบอด
ข่าวก่อน